ทราบภารกิจ โอเคกลับมาแล้วครับช่วงนี้ครับซ่าภารกิจนะครับซ่าภารกิจช่วงที่แล้วนะครับได้พูดคุยกับทั้งสองท่านไปแล้วนะครับช่วงนี้เราจะมีโชว์มา
อืม ใช่ แล้วถึงกับเคลียร์เก้าอี้ไปหมดเลย
เคลียร์
ครับ
ทีเดียวนะ
พื้นที่นะครับเคลียร์พื้นที่
เห็นบอกว่าชอบเต้น
เออเมื่อกี้ปล่อยให้พี่ปอมเป็นคนพูดคนเดียว
บอกชอบเต้นกัน ก็นี้ก็เป็นอ๋องเต้นทั้งคิวเลยอ่ะพวกเรา
คราวนี้จะ ใช่เต้นทั้งคิว
โอ้
ไปสิครับ
เลย
ไปครับไปครับ
มารอมารอคน
อ่ะป่านั่งดู
โอ้
อ่ะจะมีเพลงอะไรบ้างนะคะ วันนี้จะมาโชว์มี
มีคิวคิวมิใช
มีคุยโยมิ
นี่เคยเต้นแล้วใช่ไหมฮะ
่
อืม
กำลังครีโยมิ
ครับ
กดไหล
มีแล้วเจนเทล
อืมเหมือนในคลิป
ย้อน
แมน
กดไหล
กดไหลย้อน
กดไหลย้อน
ย้อนกดไหลย้อนแล้วก็
กดอะไรย้อนกดอะไรย้อน
แน่นอก
มันแน่นอ่ะ
อ่ะ
แน่น
อ่าแน่นอกได้นะแน่นอก
อ่า
นะ
นี้ได้นะ
นะ
ด้วยกัน
เออ
นี่สามเพลง
ไหมครับ
เอาละฮะ
ด้วยกันไหมฮะ
เอาแต่ผมก็ แถวนี้แหละครับผม
ด้วยกันเลย
<laughs>
ผมว่าผมว่าแถวนี้แหละครับ
อ่ะ
เอาเลยไหมฮะพร้อมไหมครับ
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
นัดแนะกันอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ แฟนคลับเตรียมฟินกันได้เลยนะครับ
ครับ
<laughs>
กล้องกล้องนี้ครับกล้องอยู่ทางนี้ครับ
ยังไงจำไม่ได้แล้ว
นี่
อ่า
ไงลืมอ่ะ
ยัง
ทำได้ไหมทำได้ไหม
ยัง
ผมรอจุ๊บอย่างเดียวครับ
เออเหมือนกัน
ลืม
เอ
จำไม่ได้แล้ว
นี่นั่นต้องคนนี้ต้องคนนี้
อ
อืม
ผมชอบเพลงนี้มาก
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนนี่นี่นี่ แล้วอย่างงี้ อ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ย
ขอซูมหนะครับซูมหนะครับ
เฮ้ยพี่แบงค์
เออหน้าได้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  เออเออเออ
พี่แบงค์เต้นแรงค่ะพี่แบงค์เต้นแรงมาก
เอาเฮ้ยพวกคุณสองคนต้องเต้นครับไม่ใช่ผมเต้นครับ
ผม ผมเต้นเบื่อแล้วครับ
เอ้าโอ้พลาดเลยเพลง
นี่ครับ
อ่
มีท่าเดียวไม่
นี้
า
เยอะไม่เยอะมีอยู่ท่าเดียว
เออ
อ่ะจัดเต็มเลยดีกว่าเพลงเนี้ย
จัดจัดเต็มเลยครับเพลงนี้ฮะ
เป็นยังไงอะ
ของเขินอะ
ฟีฟ่าแน่นอกแล้ว
มา
ไม่ไม่ค่อยแน่นนะคะ
มา เข้ามาเลยเข้ามาเลยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ฟีฟ่าเดินแน่นอกเลย
อ่า
เย้
เอ้ย
เต้นยังไงอ่ะไม่รู้
เดี๋ยวลองดูเขา
เขารอท่อนฮุกใช่ไหมฮะ
อ่ะเริ่ม
เฮ้ยมันตรงนี้ไม่มี
ไม่ได้ ผิดที่เหรอ
ยังไงครับยังไงครับยังไงครับ
ยังยังไงครับยังไงครับ
อ่ะเอาเลยเอาเลย
ยังไงครับแล้วครับ
เล่นด้วยกันเร็ว
เร็วดิอย่าอายอย่าอาย
ยังยังไม่ถึงถึงยัง
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงนั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวมีนะครับท่อนนี้คือไฮไลท์เลยนะครับ
มาครับมาครับมาครับ
มาครับ
อ้าว
อ้าวไม่เป็นไรครับ
เอ้า หมดแล้ว
พระเจ้า
เต้นกันจนเพลงดับครับ เต้นจนเพลงดับ
พวกเขาทั้งสองคนให้พวกเราเต้นหมดเลยนะครับ
เออใช่
พระเจ้า โอ้โห
อ่ะลองดูเต้นเต็มๆเดี๋ยวต้องดูในคลิป
ใช่
นะครับ
อืม
ไปติดตามในคลิปเอาครับ
นี่พอมาอยู่กับอ๋องเนี่ยอายกับอ๋องเลยใช่ไหมครับเนี่ยปอม
อายกันเลยครับ
อันนี้อันนี้ก็อายไปด้วยเลย
ใช่
น
เออ
อายไหมครับ
ะ
อืม
ไม่อายครับ
อายอาย
อายก็อาย
อาย
นะครับผมเดี๋ยวล่าสุดนี้จะมีคลิปอะไรที่เต้นหรือว่าร้องเพลงอะไรออกมามั่งไหมครับ
ก็จะมีคลิปตอนนี้ก็จะมีคลิป ล่าสุดก็เพิ่งเต้นไป
ครับ
เต้นเพลงอะไรคะ
แต่ใส่ชุดผู้หญิง
อืม
เต้นนะฮะ
อันนี้ก็เสด็จสะดวกมากฮะ
โอเคไหมครับ
อุ้ยข้างนอกกรีดอ่ะ
ดูแล้วใช่ไหมครับ
ข้างนอกกรีดดังมาก
อันนี้แรงมากเพราะว่าใส่กระโปรงด้วย
แต่กระมง
ใคร
ใช
ด้วย
ครับใครของ
คนนี้ครับคนนี้
่
ใครครับ
เต้นครับ
ผมครับ
นี่เต้นนะครับ
ต้องเข้าไปดู
บังคับผมครับ
บังคับ
ใช่ครับ
โอ้โหผมต้องกลับไปดูหน่อยฮะเพลงอะไรครับเพลงอะไรครับ
แล้วทำไมไปบังคับพี่เขาอย่างนั้นอ่ะ
ก็มีตอนแรกนี้เต้นแน่นอก
อยากให้พี่เขาสวย
อยาก
กันแล้วก็นี่ Harlem Shake
เออมีฮาเลมเชค
ใช่ ตอนหลัง Harlem Shake
อืมถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยดูเต็มๆนะจะเข้าไปดูในไหนได้บ้าง
คือแรงอะ
ใน Socialcam
ก็ Socialcam ครับผม
Socialcam เป็นยังไง slash อะไร slash
เป็น A and P
ขึ้นมาฮะขึ้นมาครับนี่ครับนี่ครับ
อ่าอันนี้ใช่ไหม
Socialcam ครับ
ครับผมนี่เลยครับ
ของพี่ปอม
A and P P and A นั่นเองนะคะ
ถูกต้องครับใช่ครับ
ก็ไปติดตามดูกันได้ และมีแฟนเพจด้วยใน Facebook ของแต่ละคน
ครับ นี่นี่เลยครับ
นี่เลยครับขึ้นมาแล้วฮะ
นี่นะคะ
ใช่
นี
อ่ากระปอมครับ
่ นี่ก็คือ
แล้วก็
แสนสี่กับแสนหกใช่ไหมครับอันนี้ใช่
อ๋อง
อ๋ออันนี้อันนี้
ไหมฮะ
อันนี้ Facebook อันนั้น
อันนี้ Facebook
ใช่
Socialcam แสนสี่
Socialcam แสน
Socialcam นี่จะแสน
แสนหกอ่ะ
สี่กับแสน
สี่กับแสนหกนะครับผม
ครับ
อืม
เออก็ไปกดไลค์กันได้
นะคะก็ไปติดตามกันได้เลย
นะครับเดี๋ยวยังไงฝากอะไรถึงมีแฟนเพจของทั้งคู่ด้วย
แฟนเพจคู่อีก
อ่ะมีแฟนเพจของทั้งคู่ครับขึ้นมาครับนี่เลย
อ๋อ
นี่
อ๋องปอมแฟนเพจนั่นเองนะคะ
ครับ
ก็เข้าไปกดไลค์ไปติดตามไปดูคลิปกันได้นะคะ ก็จะมีอัพเรื่อยๆใช่ไหม แล้วแต่อารมณ์
ใช่ แล้วแต่อารมณ์และทรงผมฮะ
อ่า <laughs> เหมือนพี่แบงค์เลยนะ วันไหนผมมาก็ไม่ทำ
อืมไม่ก็ไม่ทำเออแล้วแต่อารมณ์และทรงผมจริงเดี๋ยวฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อยนะครับที่เขาติดตามเราตลอดนะครับรู้สึกไงบ้างเต็มที่ครับ
โอ้โหไม่มีแบบไม่มีคำไหนที่อยากจะพูดไปมากกว่าคำว่าขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณจริงๆครับ
ครับผม
ถ้าไม่มีแฟนคลับไม่มีเราแน่นอน เพราะเรามาจากพวกคุณเลยครับผม
อืม
ใช่
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
จุ๊บจุ๊บ
อ่ะมีอะไรอีก
นี่นี่ ล่าล่าสุดล่าสุดเลยเพิ่งมาเพิ่งไปจดมาเลยจากทาง เอส เอ็มเอสครับ
อ่าเอสเอ็ม เอส นะ
พี่ปอมรักพี่อ๋องตรงไหนครับ
ทุกตรงครับ
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
ขี้เล็บก็ยังรักเลยนะครับ
พี่เร็วก็ต้องรักครับ
นะครับผมชอบไปเที่ยวที่ไหนกันเป็นพิเศษไหมครับเป็นที่ที่แบบชอบไปทะเลภูเขาหรือว่าจังหวัดอะไรก็ได้ครับ
เสม็ด
สเม็ดครับ
โอ้
ชอบไปเสม็ด
อืม
เม็ดครับ
ทะเล
ทำไมทำไมเสม็ด
โอ
ผม
อะ
ทะเล้สวยมากครับ
ทะเลสวย
อืมใช่
ใช่
เพราะเราต้องเสร็จฮะ
ใช่หาดทรายแก้ว
เออ
เออหาดทรายแก้วสวยมากนะครับ
อ่านะคะ
บอกรักกันทุกวันหรือเปล่าคะ
บอกรักทุกวันไหมคงไม่มีใครบอกรักทุกวันมั้งก็ถ้าบอกกันทุกวันมากเกินมันก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเป็นคำที่
ดูดูไม่ค่อยสำคัญ
ไม่ไม่เออไม่สำคัญอะไรมากมายคือเราจะบอกในวันที่แบบสำคัญหรือว่านานๆบอกทีอะไรอย่างนี้
อื
ครับ
มากกว่า
นะครับผมไปดูได้ตอนที่เซอร์ไพรส์เนี่ยใช่เขารักตัวเองนะหอมบัว
มอือหือ บัวเลยเหรอ
หอมบัวเลยนะครับผมอ่าไปดูกันได้นะครับเคยเซอร์ไพรส์อะไรที่ฟินสุดๆไหม
โอ้
เซอร์ไพรส์ครับ
อย่างเนี่ยปอมเซอร์ไพรส์อ๋องไปแล้วอ๋องนี่ไม่เคยเซอร์ไพรส์อะไรปอมหรือเปล่า
อืม
มีวันวาเลนไทน์นะ
ก็เคย วันวาเลนไทน์ครับให้ดอกกุหลาบ
กี่กี่ดอกกี่ช่อกี่พัน
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก
ช่อช่อเดียวครับ
เท่าเดียว
ช่อเท่านี้ครับ
เออ
ใช่แล้วก็เป็นการ์ดอะไรอย่างงี้เนาะแค่นี้
ครับ
นะครับถือว่านี้โอเคไหมครับถือว่าเป็นสิ่งที่เขาเซอร์ไพรส์ที่
ฟินไหม
ฟินที่สุดแล้วหรือว่าไงฮะ
พี่ปอมร้องไห้เลย
ร้องไห้ครับแอบร้องไห้ปิดพอถ่ายวิดีโอเสร็จร้องไห้เลย
ร้องไห้เลย
อ๋อ
นิดหน่อยนิดหน่อยบอกฝุ่นเข้าตาฝุ่นเข้า
น้ำตาลูกผู้ชาย
ปั๊บ
ตา
เออ
นิดหน่อยนะครับผมอามี่ฮะใครขี้งอนมากกว่ากันครับ ไปดูท่าคนนี้ขี้อายแล้วขี้งอนด้วยไหมครับ
นี่ครับเป็นคนที่ขี้งอน
จริงไหมครับ
<laughs> จริงครับ
เรื่องอะไรส่วนมากจะงอนกันเป็นพิเศษ
ไม่ค่อยทำงานไม่ค่อยอะไรก็งอนงอนเพื่อให้เขาทำ
เวลาผมเล่นเกมเนี่ยครับเขางอน
เล่นเกมทั้งวันไง
อ๋อ
เล่นเกมงอน
เล่นทั้งวันแล้วก็ต้องงอน
คือ
ไม่ไม่ไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่าคิด
งอนเล็กๆไม่โกรธงอน
ก็งอนแป๊บแป๊บเดียว
แล้วง้อง้ออ่ะง้อยังไงถึงจะหายคนนี้คนนี้ชอบขี้งอนมาก
ก็แกล้งๆครับจับนม
<laughs>
เฮ้ยหายแล้ว
ข้างนอกกรี๊ดใหญ่เลยอ่ะ
ทำให้ทำให้ปอมจักรจีไง
ข้ ข้างนอกเหมือนโดนจับเอง
อ่า
อย่างเงี้ยเลยฮะ
ข้างนอกเหมือนโดนจับเองสะดุ้งด้วยโอ้โหเหมือนโดนจับเองนะครับ
ต้องมีแบงค์ตลกมากเลยอ่ะ
แม่ เอาจริงๆครับน้องเสื้อเขียวสามคนเหมือนโดนจับเองนะครับพุบๆอย่างนี้นะฮะ
อ๋อถึงกันถึงกันเขารู้สึกถึงกัน
เออถึงกันได้ นะครับอามีฮะเดินจับมือกันบ้างหรือเปล่าครับเวลาไปแบบเที่ยวที่ไหนเดินจับมือกันบ้างไหมฮะ
บางทีมันจะเป็นอะไรที่สาธารณะเกินเนาะแล้วก็จะแบบพอคนไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่แล้วก็จะมีจับบ้าง
เออ
แอบจับบ้างจึ๊ก
อืม
จับสองวิ
นึงอะไรเงี้ย
อันนั้นจับให้ดูหน่อย
เดี๋ยวจับเดี๋ยวพี่จึ๊กหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่มือนะ
จับให้ดูหน่อย จึ๊กหนึ่ง
สะกิดกิ้
คือคือจึ๊กหนึ่งเนี่ย
เ
วๆอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่มือ
ออ
เออ
มันคืออะไรครับมันไม่ได้มือมันคืออะไรฮะ
หลังมือ
หลังมือ
จึ๊กหนึ่งเออ
ครับ
ครับเออ
อ่ามีอีกไหมมีอีกไหม
จึ๊กหนึ่ง เออหมดแล้วครับ
หมดแล้ว
คือส่งมาเยอะมากๆแต่ว่าช่วงนี้เราประมาณนี้ครับ
อืม นะคะอ่ะยังส่งมาได้อยู่นะคะ
นะครับผมครับ
เอส เอ็ม เอส ของเรา สี่สองสองหนึ่งสี่สี่หนึ่ง ของรางวัลประจำสัปดาห์คือนี่เลยเป็น บี บี ครีมจากเอตูเซนะคะ แล้วก็ของรางวัลอ๋อนี่ประจำวันประจำ
ประจำวัน ประจำวัน
ประจำวัน
สัปดาห์เนี่ยนะคะ เป็นหูฟัง Monster รุ่น
มอนสเตอร์
ดี เอ็น เอ นั่นเอง ใครอยากได้ก็ส่งมา
นะครับ เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวฝากภาพยนตร์หน่อย Boy Story หน่อย
อืมฝากผลงานหน่อย
ย้ำย้ำเตือนอีกครั้ง
ครับก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำนะครับใกล้เสร็จแล้วยังไงก็ฝากหนังเรื่อง Boy Story ด้วยนะครับเข้าโรงภาพยนตร์
ครับผม
อื ม
นะครับผม
ค่ะ
เหมาลงเลยนะ
มา
นะ
ไปดูกันนะครับไปดูกันเยอะๆนะครับ
แฟนคลับบอกแฟนคลับเหมาลงได้เลย
นะครับผมยังไงวันนี้ฮะต้องขอบคุณครับปอมอ๋องมากๆที่พาพวกเราฟินในวันนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มากครับขอบคุณ
ครับขอบคุณคร
นะคะ
มากครับขอบคุณมาก
ข
ับ
ครับ
อบคุณนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวตอนนี้ไปฟังเพลงเท่ๆดีกว่า
ชอบใช่ไหม
เอ็มวีเท่จนไม่รู้จะพูดว่าอะไรแล้วอ่ะ
อ่า อ่า
นะ Up in the Air จาก thirty Seconds to Mars แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาอยู่กับพี่ฟ้ากับพี่แบงค์ต่อค่ะ
Wait a minute.
ทราบภารกิจ